ณหนใดครับลำบากยากแค้นแสนสาหัสจะขจัดให้สิ้นซึ่งปัญหาจะลบทุกข์สร้างสุขเพื่อประชาคือสัญญาจากนักรบสีน้ำเงิน วันจันทร์ที่15พฤศจิกายน 2564 เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา กองบัญชาการกองทัพไทยครับโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 12 นาย พร้อมยุทโธปกรณ์ มีรถยนต์ขนาดเล็กจำนวน 1 คันรถยนต์ขนาดเล็กสัมภาระขนาดกลางอีก 1 คัน รถยนต์ขนาดเล็กสัมภาระเคนอีก 1 คันและก็รถยนต์บรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่อีก 1 คัน พร้อมเรืออลูมิเนียมท้องแบนกู้ภัยพร้อมติดตั้งเครื่องยนต์ขนาด 60 แรงม้าอีก 1 ลำ อำนวยความสะดวกให้บริการรับส่งพี่น้องประชาชนครับในการเดินทางสัญจรเข้าออกในพื้นที่ประสบอุทกภัยจำนวน 3 เที่ยว มีพี่น้องประชาชนเข้ารับบริการจำนวน 19 คน พร้อมสนับสนุนรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กรับส่งประชาชนอีก 2 เที่ยวมีพี่น้องประชาชนรับบริการ 17 คนณศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตำบลม่วงลาดบ้านหนองแคหมู่ 8 ตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด ขอบคุณฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เรืออากาศตรีวิชัยจันเตยสถานีวิทยุกระจายเสียง921สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา
Audio Jungle.